ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາທ່ຽວ ທ່ຽວ ທ່ຽວບ້ານເພື່ອນຢູ່ຈັງຫວັດສະແກ້ວ ສະແກ້ວ. ນຳຈະມາພາຊົມບັນຍາກາດໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງ ໝາກລະກໍ ໝາກລະກໍນີ້ ບັນຍາກາດ ເປັນເยอะมากทุกคน ว้าว ต้นนู้น เราจะพาไปดูต้นนู้นด้วยนะ อันนี้ໝາກຟິກ ໝາກຟິກນ້ອຍนี่ทุกคน ໝາກຟິກ เขาเรียกว่าหมากฟิกน้อย แต่มันฟิกมากเลยเนี่ย กันเนี่ย ด้วยทุกคน บรรยากาศ กาด บานผักกาดใส่ทุกคน นี่ผักกาดมีแต่ต้นใบใหญ่ๆ นี่ทุกคน ก็ กาดนี่ ไก่ตีเยอะมากเลยทุกคน มีฟักด้วยทุกคน ฟักทอง พี่สาวเขาเป็นเพื่อนเนี่ย เขาปลูกฟักทองด้วย มีต้นหมากมี้ด้วย บรรยากาศดีมากอยู่สระแก้ว นี่ปกติจะเป็นป่ากล้วยนะทุกคนนะ แต่มันรกช่วงนี้ ໝາກອຶນີ້ ຜັກ บรรยากาศดีดี ปลูกอะไรก็สวยหมดเลยทุกคนเนี่ย งามงาม ยอดฟักทอง ฟักทองอ่อน เอามาจากสระแก้วของบ้านพี่สาวนี่ แมวชอบจ้า
นี่ มีไข่ มีไข่ร้อน เอา